ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังไปเถอะ ซีรีส์ ใต้แสงโคมแดง ประวัติศาสตร์ที่ไม่ถูกเล่า อี พี ที่ หก ยุคทองและการล่มสลายของย่านโคมแดง ย่านโคมแดงนั้นไม่เคยหยุดนิ่ง มันเปลี่ยนแปลงไปตามลมหายใจของยุคสมัย บางช่วงรุ่งโรจน์ดุจดังแสงโคมไฟที่สว่างไสวกลางราตรี แต่บางช่วงกลับร่วงโรยจนแทบไม่มีใครอยากพูดถึง เมื่อเราพูดถึงยุคทองของย่านโคมแดง ภาพที่ผุดขึ้นมาอาจแตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่คล้ายกันคือ ช่วงเวลาเหล่านั้นคือจุดที่ความต้องการทางสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมมาบรรจบกันอย่างลงตัว ย้อนกลับไปยังศตวรรษที่ สิบเจ็ด ย่านโยชิวาระในญี่ปุ่น รุ่งเรืองถึงขีดสุด สถานบริการในยุคนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่สำหรับความใคร่ แต่ยังเป็นศูนย์กลางของศิลปะ วรรณกรรม และการพบปะของชนชั้นสูง หญิงงามที่ถูกเรียกว่าโอยรัน ไม่ใช่เพียงแค่หญิงขายบริการ แต่เป็นศิลปิน นักสนทนา และสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมชั้นสูง การจะเข้าถึงพวกเธอได้ไม่ใช่แค่มีเงิน แต่ต้องมีปัญญา รสนิยม และการแสดงออกอย่างเหมาะสม มันคือยุคที่ย่านโคมแดงถูกห่อหุ้มด้วยความหรูหราและพิธีรีตอง หรือหากมองไปที่ฝรั่งเศสในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า Maison Close หรือบ้านโสเภณีที่ถูกกฎหมาย ก็มีชื่อเสียงในหมู่ชนชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน ศิลปิน หรือแม้แต่นักการเมือง บางแห่งมีห้องตกแต่งด้วยผลงานศิลปะระดับ masterpiece มีบริการไวน์หรู มีวงดนตรีเล่นสด และหญิงสาวที่ได้รับการฝึกอบรมให้รู้จักมารยาทชั้นสูง มันเป็นช่วงเวลาที่ความใคร่ ความงาม และวัฒนธรรมหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ในประเทศไทยเอง ช่วงยุคทองของย่านโคมแดงอาจไม่ถูกบันทึกไว้ชัดเจน แต่หลายคนยังจำได้ถึงบรรยากาศของย่านเพชรบุรีตัดใหม่ หรือโสมนัสในอดีต ที่เต็มไปด้วยแสงสี ดนตรี และชื่อเสียงที่กระจายไปไกลถึงต่างชาติ มีนักท่องเที่ยวมากมายเดินทางเข้ามา ไม่ใช่แค่เพราะต้องการความสุขทางกาย แต่เพราะความคึกคักของย่านนั้น ดึงดูดผู้คนราวกับเป็นอีกโลกหนึ่ง ย่านโคมแดงกลายเป็นธุรกิจพันล้าน เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างเศรษฐกิจเมืองใหญ่ แต่เมื่อมีรุ่งโรจน์ก็ย่อมมีการล่มสลาย ไม่มีสิ่งใดอยู่คงทนตลอดกาล การล่มสลายของย่านโคมแดงไม่ได้เกิดจากการขาดแคลนคู่ค้า แต่บ่อยครั้งเป็นผลมาจากแรงกดดันจากภายนอก ทั้งกฎหมายที่เข้มงวดขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางศีลธรรมในสังคม หรือแม้แต่เทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนรูปแบบของการค้าบริการ จากบนถนนเข้าสู่โลกออนไลน์ ในญี่ปุ่น ระบบโยชิวาระถูกยกเลิกหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อรัฐบาลภายใต้อิทธิพลของฝ่ายสัมพันธมิตร เร่งดำเนินนโยบายยุติการค้าประเวณีอย่างเป็นทางการ หญิงงามโอยุรันกลายเป็นเพียงตำนาน และพื้นที่ที่เคยรุ่งเรือง ถูกเปลี่ยนเป็นย่านอยู่อาศัย หรือสถานศึกษา ในยุโรป ย่านโคมแดงหลายแห่งต้องปรับตัวครั้งใหญ่หลังการแพร่ระบาดของโรคติดต่อทางเพศ ระบบสาธารณสุขเริ่มรณรงค์ให้หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับหญิงบริการ ส่งผลให้ลูกค้าลดลงอย่างรวดเร็ว หลายสถานที่ต้องปิดตัวลง เพราะไม่สามารถดำเนินกิจการภายใต้กฎหมายที่เข้มงวดได้อีกต่อไป ประเทศไทยเองก็เผชิญกับการปราบปรามเป็นระลอก โดยเฉพาะในช่วงที่รัฐต้องการแสดงภาพลักษณ์ด้านคุณธรรม เพื่อดึงดูดนักลงทุนหรือจัดงานระดับนานาชาติ ย่านบริการหลายแห่งถูกบุกค้น ถูกปิดตัว หรือถูกควบคุมให้อยู่ในกรอบที่เข้มงวดขึ้น หญิงสาวจำนวนมากต้องย้ายไปทำงานในที่ลับ หรือเปลี่ยนอาชีพกระทันหัน บางคนหายไปจากระบบโดยไร้ร่องรอย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แม้จะถูกปราบ ถูกควบคุม หรือถูกทำลาย ย่านโคมแดงกลับไม่เคยหายไปอย่างแท้จริง มันเพียงแค่เปลี่ยนรูป ปรับตัวและหลบซ่อนในเงามืดที่มองไม่เห็นจากภายนอก มันอาจไม่ใช่แถวย่านในเมืองอีกต่อไป แต่อยู่ในหน้าจอ เว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันที่ไม่มีใครควบคุมได้ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า เราอยากให้ย่านโคมแดงหายไปจริง ๆ หรือ เราแค่ไม่อยากเห็นมันต่อหน้า ในบางแง่มุม การล่มสลายของย่านโคมแดงแบบดั้งเดิม อาจไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดของปัญหา แต่เป็นการเปลี่ยนไปสู่พื้นที่ที่อันตรายกว่า ยากควบคุมกว่า และซับซ้อนกว่าเดิม ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้กับเรื่องราวของยุคทองและการล่มสลายของย่านโคมแดง และในตอนต่อไปเราจะพาคุณเดินเข้าสู่อีกแง่มุมหนึ่งของความงามใต้แสงโคม กับตอนที่มีชื่อว่า ศิลปะ วรรณกรรม และโคมแดง และเจอกันใหม่ใน ฟังไปเถอะ ซีรีส์ ใต้แสงโคมแดง ประวัติศาสตร์ที่ไม่ถูกเล่า อี พี ที่ เจ็ด ศิลปะ วรรณกรรม และโคมแดง